ที่พระสงฆ์ท่านให้พร รู้สึกว่าจะเป็น รูปแบบมาตรฐานรักษาพระบาลีไว้ ที่ว่าอายุ วรรณะสุขะพละ ท่านทั้งหลายก็มีความ ปลาบปลื้มใจรับพรมงคลนั้นในเรื่องของ ให้มีอายุยืนจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาคุยกัน ให้มีวรรณะ ผิวพรรณสง่าราศีผ่องใสมีออร่า สุขะมีความสุข มีพละกำลังเข้มแข็ง มีเรี่ยวแรงมาก มั่นคงดีงาม อายุคำแรกพรแรกที่ ท่านทั้งหลายได้รับกันบ่อยๆคำว่าอายุนี้ พูดไปพูดมาหลายคนไม่ชอบ พอรู้สึกว่าจะถูกย้ำว่าแก่อยู่เรื่อยเลย ท่านก็ย้ำแต่ว่าแก่ย้ำแต่เรื่องตายคนฟังก็หมดกำลังใจ เอาละไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นเรามาคุยกันเรื่องอายุก็แล้วกัน ไหนๆเราลำดับความมาว่า ให้รู้จักรักพระพุทธเจ้ารักพระธรรมแล้ว ต่อไปจะได้เกิดความรักในพระสงฆ์ได้ด้วย แต่เป็นรักที่บริสุทธิ์ดีงามเป็นรักที่เนื่องด้วยความศรัทธาและจะน้อมใจไปสู่ภาคปฏิบัตินะ มิฉะนั้นเดี๋ยวขัดเคืองกันเพราะความไม่เข้าใจกัน คำพูดสำคัญการถ่ายทอด ในความมีศิลปะ ที่จะถ่ายทอดให้คนทั้งหลายเข้าใจ เรื่องของ การถ่ายทอดธรรมะนี้หนึ่งท่านผู้ถ่ายทอดต้องรู้ในปริยัติปฏิบัติและปฏิเวทะ ในภาคการปฏิบัติก็ต้องเต็มที่ด้วยแล้วก็ต้องแตกฉานในองค์ความรู้นั้นหลายท่านเป็นเพชรน้ำหนึ่งแต่ว่า ไม่ได้ถนัดในการถ่ายทอดวิชา เหมือนที่เราท่านทั้งหลายอาจจะเคยได้ยิน ที่ว่า ปากเป็นเอกเลขเป็นโทโบราณว่า ในสมัยนั้น ล้นเกล้ารัชกาลที่6ท่านทรงส่งเสริมเรื่องของ บทประพันธ์ทั้งหลายมากโดยเฉพาะบทประพันธ์ที่ย้ำให้ ตระหนักในคุณค่าในชีวิตในธรรมะในความรักชาติรักแผ่นดิน ก็เป็นคุณงามความดีของบรรพบุรุษ ที่สืบกันมาแล้วทำให้พวกเราได้มี โอกาสรับรู้รับฟัง บทพระราชนิพนธ์ต่างๆคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ที่สืบเนื่องกันมา ในยุคของล้นเกล้ารัชกาลที่6ถึงกับ ส่งเสริมมากที่ว่าให้รางวัลคนทั้งหลายที่ร่วมกัน แต่งฉันทลักษณ์ต่างๆที่จะอำนวยประโยชน์ให้คนเกิดความรู้รักสามัคคี หนึ่งในนั้นที่เป็นผู้มีชื่อมากคือในชิดบุรทัศน์ แม้แต่บทเพลงต่างๆมากมาย ที่ได้ถ่ายทอดเพื่อให้เรารู้จักเสียสละ รู้จักรักชาติบ้านเมือง เพลงปลุกใจหลายเพลงที่เกิดขึ้นในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 และยังโด่งดังมาถึงทุกวันนี้ แม้แต่พระเทวีพระชายาทั้งหลายก็ร่วมด้วยช่วยกันมาก พระนางเธอลักษมีลาวัณ ก็มีพระนิพนธ์บทเพลงไว้เยอะเลย เพื่อช่วยประเทศชาติบ้านเมือง อันนี้ท่านทั้งหลายต้องไปศึกษาถึงประวัติศาสตร์ในแง่มุมต่างๆเพิ่มเติม ประวัติศาสตร์นี้ศึกษาไปก็ได้ประโยชน์ได้ความรู้มาก อย่าคิดว่าเป็นเรื่องน่าเบื่อ เพราะว่าเมื่อศึกษาประวัติศาสตร์ให้ดี เรื่องทุกเรื่องคนทุกคนล้วนมีผลเป็นภาคปัญญาแก่ชีวิตทั้งนั้น เราที่มีประเทศชาติบ้านเมือง มีพระพุทธศาสนา แล้วก็มีคุณทวด คุณปู่ คุณพ่อคุณแม่ จนมาถึงรุ่นพวกเราและจะมีลูกหลานต่อๆไป ก็เพราะว่ามีรากเหง้า ถ้าหากว่าไม่มีรากเหง้า ไม่มีเราถึงทุกวันนี้ ทุกอย่างที่เป็นความเจริญรุ่งเรือง หรือ อาจจะ ยังไม่ได้ รุ่งเรืองมาก ถึงใจเราสมใจเราหรือดั่งใจเรา เพราะว่าบางครั้งความนึกคิดปรุงแต่งของเราอาจจะ